ชา-ติ-นี มีเรื่องเล่าพอดแคสต์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชา-ติ-นี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งดื่มชาเงียบๆแล้วฟังเรื่องหนึ่งที่อาจไม่ได้เสียงดัง ไม่ได้มีเหตุการณ์พลิกผัน ไม่ได้มีดราม่าใหญ่โต แต่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆในชีวิตเรา หลายคนคิดว่าการเปลี่ยนชีวิตต้องมาพร้อมวิกฤต ต้องเจ็บ ต้องพัง ต้องมีวันที่ร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตา แต่ความจริงคือ ชีวิตจำนวนมากไม่ได้เปลี่ยนเพราะระเบิด แต่มันเปลี่ยนเพราะบางอย่างค่อยๆหมดความหมายไปเฉยๆ และนั่นแหละครับ คือสัญญาณว่าชีวิตแบบเก่าๆของคุณกำลังจะจบลง สัญญาณที่หนึ่ง สิ่งเดิมๆไม่ทำให้คุณตื่นเต้นอีกต่อไป คุณยังทำงานเดิม เจอคนเดิม ใช้ชีวิตแบบเดิม ทุกอย่างยังโอเค แต่ไม่ว้าว ไม่อิน ไม่รู้สึกว่าใช่ ตัวอย่างง่ายๆ เช่น เมื่อก่อนตื่นเช้ามาคุณมีแรงลุกไปทำงาน รู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็มีเป้าหมาย แต่ช่วงหลังคุณยังไปทำงานนะ ไม่ได้ขี้เกียจ ไม่ได้เกลียดงาน แค่รู้สึกว่าใจมันไม่ได้ไปด้วย คุณทำทุกอย่างได้ แต่ไม่ได้รู้สึกอยากทำ และนี่ไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่มันคือสัญญาณว่า ตัวตนเดิมของคุณเริ่มไม่พอดีกับชีวิตแบบเดิมแล้ว สัญญาณที่สอง คุณเริ่มอยากอยู่เงียบๆมากขึ้น คุณไม่ได้เกลียดผู้คน ไม่ได้อยากตัดใครออกจากชีวิต แต่คุณเริ่มรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวไม่ใช่ความเหงาอีกต่อไป มันกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย จากที่เคยต้องออกสังคม ต้องพูด ต้องอธิบาย ต้องแสดงตัวตน วันนี้คุณแค่อยากนั่งเงียบๆ ฟังเพลง เดินช้าๆ หรือจิบกาแฟคนเดียว เพราะลึกๆแล้วคุณกำลังฟังเสียงตัวเอง เสียงที่เคยถูกกลบด้วยเสียงคนอื่นมานาน นี่คือช่วงที่ชีวิตกำลังรีเซ็ตภายใน ก่อนจะก้าวไปบทใหม่ สัญญาณที่สาม คุณตั้งคำถามกับชีวิตบ่อยขึ้น คำถามที่ไม่เคยถามมาก่อน เช่น เราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร นี่คือชีวิตที่เราเลือกจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าไม่มีใครคาดหวัง เราจะยังทำแบบนี้ไหม คำถามพวกนี้ไม่ได้ทำให้คุณมีคำตอบทันที แต่ทำให้คุณไม่อยากโกหกตัวเองอีก ตัวอย่างเช่น บางคนทำงานเก่งมาก ประสบความสำเร็จ คนรอบข้างชื่นชม แต่คืนหนึ่งกลับถามตัวเองว่า ถ้าต้องทำแบบนี้ไปอีกสิบปี เราจะยังยิ้มได้ไหม ถ้าคุณเริ่มถามคำถามแบบนี้ แปลว่าใจคุณกำลังขอทางเลือกใหม่ สัญญาณที่ สี่ คุณเลิกฝืนในสิ่งที่ไม่ใช่ เมื่อก่อนคุณอาจเป็นคนเกรงใจ ยอมไปในที่ที่ไม่อยากไป ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ฝืน ยอมทำในสิ่งที่ขัดใจตัวเอง แต่ช่วงหลังคุณเริ่มพูดคำว่า ไม่เป็นไร ขอไม่ไปนะ อันนี้ไม่เหมาะกับเรา โดยไม่ต้องอธิบายยาว ไม่ต้องรู้สึกผิดมากเหมือนก่อน นี่ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือการเคารพขอบเขตของตัวเอง ชีวิตแบบเก่ามักสร้างจากการเอาใจคนอื่น ชีวิตบทใหม่มักเริ่มจากการไม่ทิ้งตัวเอง สัญญาณที่ ห้า ความสำเร็จแบบเดิมไม่ดึงดูดใจแล้ว เงินยังสำคัญ ชื่อเสียงยังมีค่า คำยอมรับยังดีต่อใจ แต่คุณเริ่มถามว่า แลกกับอะไร ตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนคุณอาจอยากได้ตำแหน่งสูง อยากมีรถดีๆ อยากให้คนยอมรับ แต่วันนี้คุณเริ่มอยากมีเวลา อยากมีสุขภาพ อยากมีความสงบในหัวใจ ไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากประสบความสำเร็จ แต่คุณอยากให้ความสำเร็จไม่ทำลายชีวิตคุณ นี่คือการเปลี่ยนค่านิยม ซึ่งเป็นการเปลี่ยนที่ลึกมาก สัญญาณที่ หก คุณอ่อนไหวขึ้น แต่ก็เข้มแข็งขึ้นพร้อมกัน คุณร้องไห้ง่ายขึ้น สะเทือนใจกับเรื่องเล็กๆ เข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่นมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ไม่หนีความรู้สึกอีก คุณไม่ต้องทำเป็นเข้มแข็งตลอดเวลา ไม่ต้องฝืนยิ้ม ไม่ต้องเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว คุณเริ่มรู้ว่าความอ่อนแอไม่ใช่ศัตรูของความเข้มแข็ง นี่คือสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโตทางใจ สัญญาณที่ เจ็ด คุณไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่เท่าเดิม อาจยังกลัวอยู่แต่ไม่ปิดประตูใส่มัน คุณเริ่มคิดว่า ถ้าเปลี่ยนงาน ถ้าเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิต ถ้าเลือกทางที่ไม่เหมือนคนอื่น มันอาจไม่เลวร้ายอย่างที่คิด ชีวิตแบบเก่ามักผูกคุณไว้กับคำว่าเสถียร ชีวิตบทใหม่เริ่มจากคำว่าเป็นไปได้ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเหมือนกำลังพูดถึงเรา ผมอยากบอกว่าคุณไม่ได้หลงทาง และคุณไม่ได้พัง คุณแค่กำลังลาจากชีวิตบทเดิมที่ไม่พอดีกับตัวตนของคุณอีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงบางอย่างไม่จำเป็นต้องประกาศ ไม่ต้องมีเสียงปรบมือ ไม่ต้องมีใครเข้าใจ แค่คุณรู้ว่าคุณกำลังซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น แค่นั้นก็พอแล้ว ขอให้คุณใจดีกับตัวเองในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ เพราะชีวิตบทใหม่มักเริ่มต้นอย่างเงียบๆเสมอ ขอบคุณที่นั่งดื่มชาถ้วยนี้และฟังเรื่องเล่าไปด้วยกัน ก่อนที่เราจะจากกันไป ถ้าคุณอยากกลับมาเจอตัวเองทีละนิด ทีละลมหายใจด้วยข้อคิดเตือนใจดีๆ แบบนี้อีก ขอให้กดติดตามช่องจักรวาลชา-ตินีเอาไว้ เพื่อให้ผมได้เป็นเพื่อนร่วมทางในวันที่คุณต้องการกำลังใจ และหากเรื่องนี้มีประโยชน์กับคนที่คุณรัก ช่วยแชร์ให้พวกเขาได้รับฟังด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่อาจไม่เปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่เปลี่ยนโลกข้างในของคุณ กับชา-ตินี มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ